ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่ากระบวนการในการผลิตปาล์มน้ำมันในแต่ละครั้งจะมีวัสดุเหลือทิ้งเป็นจำนวนมาก หนึ่งในนั้นก็คือทลายปาล์มที่เกิดจากการเผาไหม้ครับ ซึ่งงานวิจัยในวันนี้นะครับเขาได้มีการนำเอาเถ้าที่เกิดจากการเผาไหม้ของทลายปาล์มนำไปใช้ในการบำรุงดินจะน่าสนใจขนาดไหน ไปหาคำตอบพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ ในกระบวนการสกัดน้ำมันปาล์มเป็นกระบวนการที่อาจจะก่อให้เกิดน้ำเสีย หรือของเสียประเภทอินทรีย์วัตถุเป็นจำนวนมากโดยทลายผลปาล์มสดจะสร้างของเสียเกิดขึ้นหลายประเภทด้วยกันครับ เช่น ทลายเปล่า เปลือก กะลา ขี้ปาล์ม และก็เถ้า หากมีทลายผลปาล์มสดจำนวน 1 ตัน ของเสียที่เกิดมากที่สุด นั่นก็คือทลายเปล่า ที่มีจำนวนสูงถึง 240 กิโลกรัม หากคาดการปริมาณของเสียที่เกิดขึ้นภายใน 1 ปี กลับพบว่ามีทลายเปล่าเกิดขึ้นถึง 2.4 ล้านตัน มีเปลือกเกิดขึ้น 1.4 ล้านตันกะลา 0.6 ล้านตัน และขี้เถ้า 0.48 ล้านตัน ทำให้ผมพอจะนึกภาพออกแล้วล่ะครับว่า ในแต่ละวันมีชีวมวลที่เหลือจากปาล์มน้ำมันเป็นปริมาณมากจริงๆครับ หลังจากตอนที่แล้วนะครับเราได้นำเสนอเรื่องของการจัดการดินกันไปแล้วครับ ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะต้องมาไขทุกข้อสงสัยกันต่อครับอาจารย์ครับ แต่ว่าเป็น part ของการบำรุงดินกันต่อ อาจารย์ครับผมมีคำถามว่าทำไมการจัดการกับของเสียในกระบวนการผลิตของปาล์มน้ำมันเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่เร่งด่วนที่เราต้องรีบจัดการครับ
ครับก็ โดยปกตินะครับในการ อุตสาหกรรมปาล์มน้ำมันเนี่ยมันจะมีการผลิตเนี่ยก็คือตั้งแต่ต้นน้ำก็คือตั้งแต่สวนปาล์มนะครับ
ครับ
แล้วก็กระบวนการ ทำเป็นน้ำมันปาล์มนะครับก็คือในอุตสาหกรรม
ครับ
นะครับก็จะมีทุกขั้นตอนของการผลิตเนี่ยก็จะมีของเสียหรือวัสดุอินทรีย์ที่เกิดขึ้นในระบบเนี่ย
ครับ
เกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นทุกรอบของการเก็บเกี่ยวทุกรอบของการบริหารจัดการเนี่ยจะมีของเสียเนี่ยเกิดขึ้นอย่างมากนะครับแล้วก็
ครับ
ในส่วนของ ของเสียพวกนี้นะครับถ้าเราไม่สามารถที่จะหาวิธีการนำมาใช้ประโยชน์เนี่ยมันก็จะเกิดการพอกพูนหรือว่าเกิดปัญหาอย่างเช่นเกิดปัญหากับสิ่งแวดล้อมหรือว่าเกิดปัญหากับขยะมันเยอะเกินไปแล้วครับ
ครับ ครับ
อันนี้ก็คือสิ่งที่เราจะต้อง นำมาคิดว่าเราจะเอาของเสียพวกนี้กลับมาใช้ประโยชน์ได้ยังไง
ของเสียที่มันเกิดขึ้นน่ะมันเกิดอะไรบ้างครับอาจารย์ครับและเราสามารถนำไปใช้ประโยชน์ยังไงได้บ้างครับ
ครับ ผมยกตัวอย่างในสวนปาล์มเนาะก็คือว่าเวลาเขาเก็บผลผลิตนะครับอย่างเช่นทลายปาล์มเนี่ย
ครับ ครับอย่างที่เราเห็นที่เป็นแบบทลายที่เราเห็น
ทุกครั้ง ใช่ครับ ทลายที่เราเห็นเนี่ย ทุกครั้งทุกการเก็บเกี่ยว1ทลายนะครับจะมีการแทงเขาเรียกว่าแทงทลายเนี่ย1ทลายต่อ1ทางใบ
ครับ ครับ
ก็คือทางใบที่รองรับทลายนั้นอยู่ก็จะถูกแทงหมายถึงว่าถูกตัดออกมาแล้วก็จะทิ้งไว้ในแปลงนะครับ
ครับ อ๋อ ครับก็คือจะเอาทลายนั้นออกมาได้
ใช่ครับ
ก็ต้องแบบจะเขาเรียกว่าอะไรนะอาจารย์
ตัดใบทางใบนี้ออกก่อน
ครับผมต้องมีการตัดทางใบออกก่อนเพื่อที่จะเอาผลผลิตมาได้
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ครับ
และทางใบที่ตัดออกมาปุ๊บถ้าเราไม่รู้วิธีในการใช้ประโยชน์ก็จะเป็นวัสดุอินทรีย์ที่ทิ้งอยู่ในแปลงนะครับ
ครับ
ซึ่งก็อาจจะ เป็นผลกระทบก็คือว่าอาจจะเป็นแหล่งของการสะสมโรคหรือว่าอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
ซึ่งถ้าเราสามารถที่จะบริหารจัดการเอาทลายทางใบปาล์มเนี่ย
ครับ
มาสามารถที่จะเอามาใช้ประโยชน์ในทางอื่นๆได้ก็จะเป็นประโยชน์
เรามีวิธีการจัดการกับดินอย่างไรครับอาจารย์
เอาวัสดุต่างๆอย่างเช่นเถ้าแล้วก็
ครับ
ไบโอชาที่เกิดจากการผลิต จาก ทลายปาล์มที่เกิดจากการเพาะเลี้ยงเห็ดเนี่ยเอามาทดลองในพื้นที่เพื่อจะหาอัตราที่เหมาะสม
ครับ
สำหรับว่า จริงๆแล้วเราไม่สามารถที่จะเอาขี้เถ้าปาล์มมา แล้วก็มาเทลงไปในพื้นที่เลยอันนี้ก็
ครับ
มันไม่ถูกหลักวิชาการนะครับ
ครับ
แต่เราก็เลยใช้วิธีการว่า เอามาทดลองก่อนว่าอัตราเท่าไหร่ใส่เท่าไหร่ถึงจะยกระดับ pH ขึ้นมาเพื่อที่จะปรับสภาพนะครับซึ่งก็จะเราจากการทดลองเนี่ยเราก็จะได้อัตราที่เหมาะสมนะครับได้ปริมาณที่เหมาะสมนะครับแล้วก็สามารถที่จะปรับเงื่อนไขของดินให้มันดีสำหรับปาล์มน้ำมันได้
ครับ
2.5 ตันต่อไร่โดยประมาณนะครับ ซึ่งก็จะทำให้เงื่อนไขของ pH เนี่ยมันสามารถที่จะยกขึ้นมาได้แล้วก็ทำให้ธาตุอาหารที่มันเขาเรียกว่าถูกดูดไว้กับดินที่มันเป็นกรดรุนแรงเนี่ยนะครับมันสามารถปลดปล่อยออกมาในระบบดินแล้วก็ปาล์มน้ำมันสามารถที่จะดูดไปใช้สร้างผลผลิตต่อไปได้นะครับ
พอหลังจากที่อาจารย์เข้ามาสอนนำโครงการวิจัยมาเอาองค์ความรู้มาให้มีอะไรบ้างครับ
ทางมหาลัยจะแนะนำว่าใส่ปุ๋ยแบบไหน ใส่ต้นปีกลางปี ท้ายปี แล้วก็เขาจะมีสูตรปุ๋ยมาให้เราเนี่ยเราใส่ปรับสภาพดินเปรี้ยวแล้วค่า pH ค่าอะไรดินของเราก็สภาพมันก็จะดีขึ้นครับแกจะมาปรับให้ตรงนี้ครับ
ครับผม คือง่ายๆเลยเราก็จะเข้าใจถึงข้อจำกัดของดินที่เราปลูกอยู่
ครับ
แล้วก็มีส่วนของการผสมปุ๋ยต่างๆที่อาจารย์มาสอน
ครับ
ครับผมแล้วสิ่งที่เราเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจน ในการบำรุงดินที่เราได้เนี่ยคืออะไรครับ
ก็คือหนึ่งผลผลิต เพิ่มเกือบเท่าตัวครับ ต้นปาล์มเราก็ดูแลง่ายไม่แล้วก็ปุ๋ยเราใส่บางทีครั้งเดียวก็ได้ทั้งปีเงี้ยทางสวนก็จะมีลดค่าใช้จ่ายเราเยอะคือทางมหาลัยเขาช่วยเรา
ครับ
ช่วยเราก็คือแบบต้นนี้กินกี่กิโลต่อปีเงี้ยครับแล้วก็ผลผลิตก็ได้เท่าตัวแล้วก็มีกำไรเยอะเกษตรกรจะมีกำไรเยอะตรงนี้ครับ
อย่างที่ผมบอกไปครับว่ากระบวนการในการผลิตปาล์มน้ำมันในแต่ละครั้ง เราจะมีวัสดุเหลือทิ้งเป็นจำนวนมาก และเราก็สามารถนำเอาวัสดุเหล่านั้นไปใช้ให้ก่อประโยชน์สูงสุดเลยทีเดียวครับ ซึ่งถือว่านี่เป็นอีกหนึ่งโครงการวิจัยดีๆนะครับที่ช่วยแก้ปัญหาให้กับเกษตรกร ลดต้นทุน และที่สำคัญครับ รักษาสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืนอีกด้วยล่ะครับ